สวัสดีครับ จากร้านทุนเซอร์วิสครับ ก็วันนี้มีโอกาสนะครับ เครื่อง YAZA เอช เอ็ม ที สองเจ็ดหกศูนย์ นะครับ กับ ดับเบิลยู เอ็ม สองหนึ่งศูนย์ วี อาร์ นะครับ ตัวนี้เข้ามาพร้อมกันนะครับ ก็ถือโอกาสรีวิวนะครับ ให้ลูกค้าได้ดูตัวสีเทานะครับ จะเป็น YAZA เอช เอ็ม ที สองเจ็ดหกศูนย์ นะครับ ตัวสีแดงก็จะเป็น สองหนึ่งศูนย์ วี อาร์ นะครับเนี่ยเครื่องกลึงเล็กนะครับ ความแตกต่างที่เห็นก็ตัว สองหนึ่งศูนย์ วี อาร์ นะครับ ก็จะเล็กกว่าเยอะนะครับอ่ะทีนี้เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดกันบ้างนะครับ ว่ามีอะไรบ้าง นี่นะครับ ตัวนี้เป็น ยาซ่า เอช เอ็ม ที สองเจ็ดหกศูนย์ นะครับ ก็ ระบบนะครับ ก็จะมี forward reverse นะครับ อยู่ตรงนี้ emergency นะครับ แล้วก็ปุ่มเปิดปิด นะครับ แล้วก็จะมีตัว speed control นะครับ แล้วก็มีตัว feed direction นะครับ คือตัวนี้ นะครับ กินอ่ากินไปกินกลับนะครับ กินซ้ายกินขวานะครับ ก็จะหมุนคันโยกที่ตัวนี้นะครับ แต่ตัว feed direction ตัวนี้นะครับของเครื่องนี้เนี่ยมันจะมีสัญลักษณ์นะครับ มันจะมีสัญลักษณ์อยู่ คือช่วงที่เราปรับตัว feed direction ตัวนี้นะครับ ต้องปิดเครื่องก่อนนะครับ ต้องหยุดเครื่องก่อน แล้วค่อยปรับ แล้วก็ค่อยเดินเดินเครื่องอีกทีนึงนะครับ ส่วนตัวนี้นะครับก็จะเป็น ความเร็วตัดนะครับ เอ บี ซี นะครับ ความเร็วตัด เอ บี ซี ก็อ้างอิงตัวนี้ได้เลยนะครับ อันนี้คือความเร็วตัด อันนี้ก็คือกลึงเกลียวนะครับกลึงเกลียวก็มี เอ บี ซี เหมือนกันตามระยะ pitch ต่างๆนะครับ เราตั้งค่าเฟืองครั้งเดียวนะครับ เราจะได้ ตัวระยะ pitch สาม สามระดับนะครับ อย่างเช่นตัวนี้นะครับ ก็จะได้ระยะ pitch ศูนย์จุดเจ็ดห้า หนึ่งจุดห้า แล้วก็สามนะครับ ก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ ก็กลึงไล่ทั้งเกลียวนิ้วเกลียวมิลนะครับ ตัวถัดมานะครับตัวนี้ นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวกลึงเกลียวกับ feed ความเร็วตัดนะครับ ถ้าหมุนไปด้านขวานะครับ ตัวนี้จะเป็นความเร็วตัด ถ้าหมุนมาด้านซ้ายนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นกลึงเกลียวนะครับ ตามสัญลักษณ์รูปตรงนี้เลยนะครับ อ่ะโอเค เครื่องตัวนี้เป็นออโต้นะครับ ออโต้ปาดหน้าแล้วก็ออโต้กลึงปอกนะครับ ก็จะหมุนที่ตรงนี้ ห้ามคันโยกพร้อมกันนะครับ ห้ามทำคันโยกพร้อมกัน เพราะว่ามันแยกเพลาให้เราเป็นสองเพลาแล้ว เพลาล่างกับเพลาบนนะครับ เพลาล่างคือเพลาความเร็วตัดนะครับ เพลาบนคือเพลากลึงเกลียว นะครับ เพราะฉะนั้นห้ามนะครับ ห้าม บังคับนะครับ ห้ามบังคับ ห้ามหมุนพร้อมกันนะครับ ห้ามปรับพร้อมกันนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นเดินออโต้นะครับ ถ้าเราโยกขึ้นนะครับ แบบนี้นะครับ ตัว เดินออโต้ก็จะกินอัตโนมัตินะครับ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ให้เรายกขึ้นนะครับ พอเราเดินออโต้เรายกขึ้นนะครับ มันก็จะกินปาดหน้าให้นะกินกลึงปอกให้นะครับ ตัวนี้ ก็จะกลึงปอกให้ เมื่อเราอยากปาดหน้านะครับ เราแค่โยกมันลงมานะครับ ยกลงมาแล้วขยับเข้าไป แบบนี้นะครับ แล้วก็ดันลง ตัว เดินปาดหน้าก็จะเดินเดินให้อัตโนมัติเลยนะครับ ตัวนี้ก็คือตัวยาซ่า เอช เอ็ม ที สองเจ็ดหกศูนย์ นะครับ ปาดหน้าออโต้กลึงปอกออโต้นะครับ แยกเพลาขับนะครับ ระหว่างความเร็วตัดกับตัว กลึงเกลียวนะครับ สมมติผมจะกลึงเกลียวนะครับ ผมก็แค่โยกคันโยกนี้มาฝั่งนี้นะครับ แบบนี้นะครับ เมื่อเราโยกคันโยกไปทางซ้ายปุ๊บนะครับ ไปตามสัญลักษณ์ของเขา เขาก็จะขึ้นตัวขยับขึ้นมาตัวด้านบนเลยนะครับ จะทำงานด้านบนแทน ตัวนี้ก็คือกลึงเกลียวนะครับ เวลากลึงเกลียวก็สับคันโยกด้านหลังตรงนี้นะครับ สับลงแบบนี้นะครับ ตัว กลึงเกลียวก็จะเดินให้นะครับ จะเดินตัวนี้ให้เห็นไหมครับกำลังขยับนะครับ ตัวนี้เป็นการกลึงเกลียวนะครับ เรากลึงเกลียวอยู่โอเค ถ้าเราหยุดการกลึงเกลียวนะครับ เราก็ยกขึ้นนะครับ ยกขึ้นแค่นี้นะครับ ตัวกลึงเกลียวก็จะหยุดทำงานนะครับ ถ้าเราจะกลับมาที่ความเร็วตัดเราก็แค่โยกคันโยกนี้กลับมาอีกด้านหนึ่งแบบนี้ นะครับ ยกง่ายๆนะครับ แบบนี้เลย นะครับ ตัวนี้เป็น YAZA HMT สองเจ็ดหกศูนย์ นะครับ ก็ ตัวนี้ก็เป็นอ่าสองหนึ่งศูนย์ VR นะครับ ตัวนี้ นะครับ ตัวนี้ก็จะมีระบบฝา cover นะครับ เปิดขึ้นเครื่องจะหยุดทำงานทันทีนะครับ แล้วก็มีตัว feed direction นะครับ ส่วนประกอบต่างๆ ส่วนอื่นนะครับ ก็จะมี speed control มี fuel มี emergency นะครับ มี forward reverse นะครับ แล้วก็ feed direction นะครับ กินไปกินกลับ กินเกียวซ้ายเกียวขวานะครับ แล้วก็ ตัวนี้มีนาฬิกากลึงเกลียวให้ด้วยนะครับ ตัวนี้มีนาฬิกากลึงเกลียวให้ด้วย อ่ะโอเค ระบบอัตโนมัตินะครับ เมื่อเปิดฝาเครื่องนะครับ เครื่องจะหยุดทำงานทันทีนะครับอ่ะโอเคนะครับ ก็จะมี สองรุ่นนะครับ ลูกค้านะครับ สนใจ ตัว YAZA HMT สองเจ็ดหกศูนย์ นะครับ ก็จะเป็นตัวนี้นะครับ ถ้าสนใจตัว สองหนึ่งศูนย์ VR ก็จะเป็นตัวนี้นะครับ โอเค ผมพอดีจังหวะดีนะครับ เครื่องเข้ามาพร้อมกันก็รีวิวให้ลูกค้าได้ดูนะครับ โอเคครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ